กลับมาพบสาระดีๆกับ HealthyMax Channel กันอีกครั้งนะคะ เนื่องในวันหัวใจโลกวันที่ สิบเก้า กันยายนของทุกปี เป็นวันที่ระลึกนะคะถึงความสำคัญของหัวใจกับการทำงานของร่างกายและสุขภาพ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงการออกกำลังกาย สาม แบบ เพื่อบริหารหัวใจให้แข็งแรง เป็นที่ทราบกันดีว่าการที่ร่างกายมีการเคลื่อนไหวหรือออกกำลังกายเป็นประจำ เป็นก้าวสำคัญที่นำไปสู่สุขภาพหัวใจที่ดี ช่วยควบคุมน้ำหนักตัว ลดความเสี่ยงของหัวใจหลอดเลือด จากปัญหาไขมันคอเลสเตอรอลสูง น้ำตาลในเลือดสูง และความดันโลหิตสูง ซึ่งปัจจัยเหล่านี้ล้วนทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการเกิดหัวใจวาย หรือ Heart Attack และก็โรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรกนักสรีรศาสตร์ของสถาบันจอห์นฮอปกินส์กล่าวไว้ว่าการออกกำลังกายแบบ แอโรบิก exercise หรือ cardio และการออกกำลังกายแบบแรงต้าน หรือที่เราเรียกว่า resistance training เป็นการออกกำลังกายสองแบบที่สำคัญที่สุดต่อสุขภาพของหัวใจ แต่การออกกำลังกายอีกประเภทหนึ่งที่เรียกว่าแบบยืดหยุ่นหรือ flexibility training แม้จะไม่ได้เป็นตัวส่งผลต่อสุขภาพของหัวใจโดยตรง แต่ก็มีความสำคัญเนื่องจากเป็นพื้นฐานที่ทำให้ร่างกายพร้อมในการที่จะออกกำลังกายแบบแอโรบิก และก็แบบแรงต้านที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงการออกกำลังกายแบบแอโรบิกหรือแบบ cardio การออกกำลังกายแบบแอโรบิกจะช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือด ซึ่งช่วยลดความดันโลหิตและอัตราการเต้นของหัวใจในขณะพัก ช่วยการสูบฉีดเลือดออกจากหัวใจ หรือที่เราเรียกว่า cardiac output ให้ดีขึ้น หัวใจก็จะแข็งแรงมากขึ้น การออกกำลังกายแบบแอโรบิกเหล่านี้จะช่วยลดความเสี่ยง ของการเกิดเบาหวานชนิดที่สอง หรือ type ทู diabetes ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดของคุณได้ เราต้องการออกกำลังกายแบบแอโรบิกอย่างน้อย สามสิบ นาทีต่อครั้ง นะคะ แล้วก็อย่างน้อย ห้า วันต่อสัปดาห์ ตัวอย่างของการออกกำลังกายแบบแอโรบิกหรือ cardio เช่นการเดินเร็ว หรือเรียกว่า brisk walking ด้วยความเร็วประมาณ ห้าจุดหก ถึง หกจุดสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง การวิ่ง การว่ายน้ำ การขี่จักรยาน การเล่นเทนนิส การกระโดดเชือกเป็นต้น การออกกำลังกายแอโรบิกหรือ cardio ที่แพทย์แนะนำคือการออกกำลังกายแบบปานกลาง ไม่หักโหมอย่างน้อยให้ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ การออกกำลังกายชนิดที่สอง เป็นการออกกำลังกายแบบแรงต้าน หรือที่เรียกว่า resistance training การออกกำลังกายแบบนี้จะส่งผลดีแบบเฉพาะเจาะจงกับองค์ประกอบของร่างกายหรือ body composition สำหรับคนที่มีองค์ประกอบของร่างกายที่เป็นไขมันสูง หรือมีไขมันในช่องท้อง หรือที่เรียกว่า visceral fat สูง ซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจ การออกกำลังกายแบบแรงต้านจะช่วยลดไขมัน และสร้างกล้ามเนื้อที่มีองค์ประกอบของไขมันลดลง จากการวิจัยพบว่าการออกกำลังกายแบบใช้แรงต้าน ร่วมกับการออกกำลังกายแบบแอโรบิกหรือคาร์ดิโอจะช่วยเพิ่มไขมันชนิดดี หรือที่เราเรียกว่า เอช ดี แอล และช่วยลดไขมันชนิดเลว หรือที่เราเรียกว่า แอล ดี แอล ข้อมูลจาก American College of Sport Medicine พบว่า เราต้องการการออกกำลังกายแบบแรงต้านอย่างน้อย สอง วันต่อสัปดาห์ โดยเป็นวันที่ไม่ติดกัน ตัวอย่างการออกกำลังกายแบบแรงต้าน เช่น การยกน้ำหนักด้วย hand weight ดัมเบล เครื่องมือ weight machine การออกกำลังกายด้วยยางยืดออกกำลังกายหรือที่เรียกว่า resistance band หรือการออกกำลังกายแบบแรงต้าน ทั้งร่างกาย เช่น push up squat หรือ chin up หรือที่เรียกว่าการดึงคาง การออกกำลังกายแบบถัดไปคือการออกกำลังกายชนิดที่สาม ที่เรียกว่าการยืดหยุ่นหรือ flexibility training และก็การสร้างความสมดุล การออกกำลังกายแบบยืดหยุ่นหรือยืดเส้น ถึงแม้จะไม่ส่งผลต่อสุขภาพของหัวใจโดยตรง แต่ส่งผลต่อสุขภาพการทำงานของกล้ามเนื้อ ทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรง ไม่เกิดการปวดข้อ ไม่เกิดตะคริวของกล้ามเนื้อ ลดปัญหาอื่นๆของกล้ามเนื้อ ความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อมีความสำคัญต่อกล้ามเนื้อ ทำให้กล้ามเนื้อพร้อมในการออกกำลังกายแบบแอโรบิกหรือคาร์ดิโอ และแบบแรงต้านหรือ resistance training ที่ส่งผลดีต่อการทำงานของหัวใจ นอกจากนี้การออกกำลังกายแบบยืดหยุ่นและสร้างสมดุลยังช่วยป้องกันการหกล้ม ซึ่งอาจทำให้เกิดการบาดเจ็บ และเป็นอุปสรรคต่อการออกกำลังกายต่อไป ควรออกกำลังกายแบบยืดหยุ่นทุกวันและก็ทุกครั้งก่อนและหลังการออกกำลังกายค่ะ การออกกำลังกายในคนที่เป็นโรคหัวใจเป็นสิ่งที่สำคัญเช่นเดียวกับคนที่ไม่ได้เป็นโรคหัวใจ เพื่อที่จะทำให้หัวใจเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น แต่สิ่งที่สำคัญมากไปกว่านั้น คือการรู้ขีดจำกัดของตัวเอง และคอยสังเกตอาการของตัวเองที่อาจเกิดขึ้นได้ในระหว่างการออกกำลังกาย เช่น อาการเจ็บที่หัวใจ อาการมึนงง อาการหายใจขัด และต้องหยุดออกกำลังกายทันที และพบแพทย์ทันทีเมื่อเกิดอาการนะคะ สุดท้ายนี้ HealthyMax ขอส่งมอบโอกาสการมีสุขภาพดีของคุณทุกช่วงวัย สุขภาพดีทุกจังหวะชีวิตนะคะ